สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Red Dead Redemption ทู กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปล่าสมบัติกันอีกเช่นเคยครับผม จะพาท่านผู้ชมไป ล่าขุมทรัพย์เขาเรียกว่าทองกันดีกว่าท่านผู้ชมไป ผมเนี่ยได้ทำการไปหาข้อมูลมานะครับว่ามันมีทองหกก้อนนะครับผมแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แล้วเราต้องเอ่อมันจะมีแผนที่ให้เราเพื่อที่จะตามหาเบาะแสแล้วก็ไปจนถึงทอง ทองก้อนนั้นนะครับไป ผมมาถึงที่แรกแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแผนที่ให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่นะครับจุดแรกที่เราจะต้องมานะครับผมเพราะว่า อยู่ทางเมืองสตรอเบอรี่นะครับนี่ฝั่งนี้เลยนะครับผม เนี่ยผม mark จุดไว้อยู่นะครับตรงนี้เลยนะนี่นะท่านผู้ชม ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ไปครับ จุดแรกที่เราจะต้องมา ใช่หรือเปล่าเนี่ยผมมาถูกหรือ เปล่า
Be strong for me, girl.
น่าจะถูกนะ เฮ้ยอะไรแดงๆนะท่านผู้ชมหมี โอ้ย ผมเจอหมีครับ ไปแล้วมันไปแล้ว
You're okay. You're okay.
ต้องปอบม้าเราก่อนครับ
Couldn't do it without you, girl.
ม้าผม
Easy, girl.
ตกใจ
Mm-hmm.
โอเคครับเดี๋ยวผมลงม้าก่อน นี่ท่านผู้ชมเห็นไอ้แท่งตรงนั้นไหม คล้ายๆกับศาลนะครับหรืออะไรสักอย่าง มันจะมีเอ่อแผนที่อยู่นะครับ เป็นคำใบ้ไม่ใช่แผนที่สิเป็นคำใบ้นะครับ กดตรวจสอบเหรอ แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บโอ้โหผมบอกเลยว่าจอนี่วาดรูปได้ห่วยมาก มันจะมีเอ่อ ที่ซ่อนอยู่นะท่านผู้ชมนี่ไงนี่นี่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยแบบ หมุนหานะท่านผู้ชมมันจะให้เราเอ่อตรวจสอบก่อนนะครับเหมือนให้แบบว่าเหมือนให้จอห์นวาดรูปเหมือนตะกี้นี้นะครับแล้วก็ ให้เรามาค้นหาดูครับกดตัว R อยู่ช่องนี้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ อ่านี่ท่านผู้ชมเราจะได้แผนที่มาครับกับต่างหูทองหรือเปล่า กด ขอโทษครับผมกดผิด แป๊บนึงนะครับ เนี่ยมันติดบั๊กอีกแล้วอ่ะโอ้ย ติดบั๊กอีกแล้วครับ อ่ะโอเคได้แล้วครับ <laughs> นี่มันติดบั๊กอะไรไม่รู้ครับ กดเปิดแผนที่ไม่ขึ้น อ่านี่ครับผมก็จะเป็นรูปอ่าเหมือนเป็นรูปมือแล้วก็เป็น คล้ายๆศาลใช่ไหม ศาลหรือเปล่าครับ เหมือนบ้านคนเหมือนไม่ใช่บ้านคนประมาณเหมือนศาลหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับเมื่อกี้นี้มันมันติดบั๊กหรืออะไรไม่รู้ว่าผมกดตัว บี แล้วกระเป๋ามันไม่เปิดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อ ไปกันเลยครับผม
Good girl. Let's go.
เปิดแมปขึ้นมาเหมือนเดิมครับ สถานที่ต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมต้องแบบควบม้ามันแน่นอนครับนี่เลยท่านผู้ชม ไกลมากครับอยู่ในเมืองนี้เลย เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมดูดีๆก่อน ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่นะเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ครับ เนี่ยครับตรงนี้เลย โอเคนะครับ ไปริ้วเลย ไปท่านผู้ชมผมขออนุญาตควบม้าสักครู่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ควบม้ามาถึงเซนต์เดนิสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรียกว่าโอ้โห วิ่ง auto มาค่อนข้างนานครับ นานมาก นี่ครับถึงแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชมถึงแล้วครับ นี่ครับตรงนี้เลย มันคือศาลหรืออะไรไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันครับ ผมลงมาเลย อ่ะผมลืมบอกท่านผู้ชมว่าตอนอ่ามาเก็บทองตรงนี้ก็คือท่านผู้ชมอ่ะสามารถที่จะเล่นเป็นอาร์เธอร์หรือว่าเล่นเป็นจอห์นก็ได้นะครับ มาได้หมดเลย ปึ๊บ มีให้สำรวจด้วยครับเดี๋ยวก่อนที่จะสำรวจให้ท่านผู้ชมปีนหลังคาขึ้นมานะครับแล้วก็มาค้นหาตรงนี้นะครับตรงระฆัง ปึ๊บ อ่า นี่ครับได้ต่างหูเงินมาอีกแล้วครับผมแล้วก็แผนที่ผมขออนุญาต ให้จอห์นเนี่ย สำรวจก่อนนะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าจอห์นนี่คือวาดรูปได้ห่วยมากนะผู้ชมดูสิ เทียบกับอาร์เธอร์แล้วเนี่ยโอ้โห ก็อย่างว่าครับจอห์นเขาเพิ่งจะเริ่มหัดวาดรูปเหมือนอาร์เธอร์นะครับผม ไปท่านผู้ชม กดเปิดกระเป๋าขึ้นมาครับเหมือนเดิมเลยดูแผนที่ ต่อไปเนี่ยจะเป็นรูปเต่านะท่านผู้ชม รูปเต่ากระดองกระดองแตก อ่าน่าจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เฉยๆนะครับผมไป เปิดแมปขึ้นมาครับ สถานที่ต่อไป เออนี่ผม mark ไว้ตรงนี้ครับนี่เลย เอ่ออยู่ใกล้ๆกับตรงนี้นะครับถ้าใครเคยมาสำรวจตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แบบผมนะครับถ้าท่านผู้ชมมาโฟกัสตรงที่บ้านหลังนี้นะครับนี่ mark ไว้เลยครับผม mark เส้นทางไว้เลยครับ ไปควบยาวๆแล้วท่านผู้ชม ไกลมากครับ ไปครับผม เอาม้าผมไปไหนเนี่ย กลัวจระเข้มันวิ่งไปไหนแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ ควบม้ามาแบบนานมากท่านผู้ชม ยาม้าผมหมดเยอะมากเลย นี่ครับ ตามแผนที่เป๊ะเป็นรูปเต่านะครับผม นี่ครับ กระดองแตกมันคืออะไรผมไม่เข้าใจ นี่ท่านผู้ชมเป็นรูปเต่านะ ลงม้ากัน เหมือนเดิมครับ มันให้เรากดสำรวจก่อนนะครับผมเป็นสถานที่ใหม่ๆที่เราค้นพบนั่นเองนะครับ นี่โอ้โห วาดแบบวาดลวกๆโอเคครับ ปีนครับ นี่ท่านผู้ชมเป็นรูปเป็นรูปเต่านะครับผม กระดองแตกมันคืออะไรมันหมายถึงอะไร หมายถึงหน้าต่างอ๋อ มีหน้าต่างครับสำรวจตรงหน้าต่าง อ่านี่ไงนี่ไง ฟึบ โอเคครับได้สร้อยข้อมือทองแล้วก็แผนที่เหมือนเดิมครับ กดเปิดกระเป๋าขึ้นมาครับผม สถานที่ต่อไป เป็นรูปปืนใหญ่กับต้นไม้นะครับ อ่าตรงนี้ท่านผู้ชมต้องไปเอ่อที่เมืองโรสนะครับผมอ่ามันจะมีที่เขารบกันนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าที่เป็นสถานที่เอ่อสู้รบกันอ่ะ ประมาณนั้นครับผมก็พูดไม่ถูกนะ เอ่อผม มันอยู่แถวๆนี้เนี่ยผมคิดว่า เนี่ยท่านผู้ชมแถวๆนี้แหละครับ มาเส้นทางไว้โอ้โหแล้วไกลมากครับ ขี่ไปขี่มา โอ้โห ถ้าเป็นจริงๆนี่ผมว่าม้าน่าจะตายครับผมว่า น่าจะใช้เวลาเดินทางหลายวันครับ ถ้าแบบชีวิตจริงเลยนะ ไปครับผม ยาวๆครับ อุ้ย
Getting in this heap already.
เดินทางมาถึงแล้วครับแต่ว่า น่าจะเป็นพวกเรมอยครับ
No church
อ๋อเราหลีกเลี่ยงได้ปะเนี่ย น่าจะไม่ได้ท่านผู้ชม เป็นถิ่นเขานะครับ
What we were
เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องบวกครับ ไม่งั้นมันต้องยิงเราแน่ๆผมคิดว่า ใช้อันนี้ก่อน
Someone dropped a Lucifer and that was that.
ขอปืนครับ bolt action ดีเปล่าอันนี้ก็ได้มั้ง
Weren't the traders? I guess we wouldn't have had powder there they hadn't been no war.
เราต้อง บวกท่านผู้ชมผม ว่า
You got this, girl. Dropped his match.
ไปครับ เต็มเลยอ่ะ
They ruined everything.
เนี่ย
Uh, better keep your eyes open.
ถ้ามาดีๆได้ปะ
Come sightseeing, they get in the Lamar.
น่าจะเป็นพวกเรมอยครับนั่นไง ถ้าแบบเราเข้าไปเฉยๆไม่สู้กับมันได้ปะแล้วผมลองขี่ม้าเข้าไปดิมันจะยิงผม ผมอยากรู้มากเลยครับ ผมก็ไม่อยากจะแบบว่าบวกให้มันเสียเวลานะครับ เอ่อต้นไม้มันมีรู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ถ้าอยู่แถวนี้ครับท่านผู้ชม อ่าไม่บวกก็ได้ครับมันมันไม่ไล่เราแล้ว น่าจะเป็นต้นนั้นแหละท่านผู้ชมผมคิดว่านะครับ นี่แหละ โอ้ยจอน ไหนจะลื่นไม่ได้นะเพื่อนขึ้นตรงไหนเนี่ย ปีนอ๋อ โอเคครับกดสำรวจสถานที่เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ กดสำรวจสถานที่ ปึ๊บ อ่า นี่ท่านผู้ชมมันอยู่ใน รูต้นไม้นี่แหละครับ หยิบออกมาครับผม โอเคผู้ได้สู้ข้อมือครับ อันที่อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันที่สี่แล้วนะครับ อ่าเป็นรูปนาฬิกาชี้ไปที่อ่า ตะวันที่กำลังมองเราอยู่ตะวันขึ้น อืม โอเคครับผมไป ณสถานที่ต่อไปครับผมเปิดแมปขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เอ่อมันจะอยู่ ค่อนข้างไกลอยู่นะท่านผู้ชม ไหนครับผม mark ไว้ตรงไหนไม่รู้ลืมไปแล้ว นี่ครับ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว น่าจะตรงนี้แหละท่านผู้ชม โอ้ผมดูดิผมอันนี้ไว้เยอะมากอ่ะไอจุดสีแดงอะครับปักหมุดไว้นะครับ ตรงนี้แหละท่านผู้ชมผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่านะ ผมลืมด้วยสิ น่าจะตรงนี้แหละครับ แต่เดี๋ยวผมไปก่อนนะถ้าถ้าไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับสถานที่สุดท้ายของเราที่จะมาเก็บทอง เออเมื่อกี้ที่ผมบอกท่านผู้ชมผิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแบบให้ท่านผู้ชมดูใหม่ก่อนครับ ไอ้ตรงนี้นะท่านผู้ชมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่เป็นตรงนี้นะครับนี่ ตัว S ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้เลยนะครับนี่ที่ผมมาร์กไว้นะจุดแดงๆนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับผมบอกผมบอกที่ผิดผมมาตรงนี้เฉยเลยเมื่อกี้ไม่มี โอ้ นี่ท่านผู้ชมเรามาจากจุดแรกเอ่อเมืองโรสใช่ไหมครับ เมืองโรสท่านผู้ชมก็ตรงมาทางนี้เลยนะครับผม นี่นะ โอเคครับ ขอไปท่านผู้ชมด้วยครับ โอ้ท่านผู้ชมเราต้องขี่ม้าขึ้นไปนะ ข้างบนนี่ครับ ระวังตกกันด้วยนะท่านผู้ชม
Oh, now.
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ตกเฉย นี่ครับข้างบนนี้ครับผม ว่าแต่เราจะขึ้นไปยังไงครับ จอดมาไว้แล้วผมเดินเอาดีกว่า น่าจะต้องปีนเดี๋ยวผมวิ่งอ้อมๆก่อนนะครับเมื่อกี้นี่มันสูงน่าจะลื่นครับน่าจะลื่นเท่าไหร่น่าจะขึ้นไม่ได้ ตัวนี้ขึ้นได้ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขึ้นได้ครับ วิ่งกันเลยท่านผู้ชม อึ๊บอุ้ย เท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้นี่จะถึงจุดหมายอยู่แล้ว เฮ้ยโอเคครับ นี่ท่านผู้ชม เลยเอาจอนผมเหนื่อยเลย นะครับจุดสุดท้ายของเราครับจุดเก็บทอง ดูที่ว่ามันจะได้หกก้อนจริงหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชม ยกหินตรงนี้ออกนะครับผม ปั๊บ มาลุ้นกันครับได้กี่ก้อน หกอ่ะท่านผู้ชม หกก้อนนะครับ ผมขออนุญาตดู หูเจ็ดก้อนท่านผู้ชมอ๋อหกคูณ หรือว่าผมมีอยู่ก้อนหนึ่งอยู่แล้วไม่รู้ครับมันรวมกันหรือเปล่าไม่รู้ครับผมน่าจะได้ประมาณหกก้อนท่านผู้ชม หกหรือเจ็ดก้อนนี่แหละครับ ก็เหมือนผมจะมีอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะมันรวมกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเลยได้เจ็ดก้อน โอเคครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครกำลัง แบบว่า อยากจะหาทองไปขายนะครับ ว่ามาแบบสำรวจแบบว่าสถานที่ต่างๆเหมือนผมนะท่านผู้ชมมันได้ แบบสำรวจ สถานที่ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ได้เก็บทองด้วยท่านผู้ชมถือว่าดีมากเลยครับ เกมนี้มีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างท่านผู้ชมผมก็ยังเก็บอะไรยังไม่หมดนะครับถึงผมจะเล่นตัวเกมจบมานานแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าโอ้โหวันหนึ่งผมนี่หมดไปแล้วครับกับเกมนี้ ขี่ม้าทั้งวันครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมบายครับ